สวัสดีครับ ก็ตอนนี้จะเป็นเวลาของ 1 ทุ่มเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเกม หรือบอก เอ๊ะ ไม่ พาไปดูก่อนนะครับ ว่า CapCut อะ ว่าแต่งวิดีโออะครับ มันทำยังไง ผมได้ Logo Maker AI Drawing แล้วก็ CapCut ครับ นี่นะครับ 5 มิล นี่คือสิ่งที่ผมทำมาครับ ก็อยากให้คุณดู เราพอจบผมก็เปิดส่งท้ายแบบนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สอนทำนะ ผมเอาคลิปมาต่อกัน X D D คือ ลบออก ยาวเกิน ดูดิ ย้อนกลับ ย้อนกลับให้หมด ลบแม่ง ดูสิ ตรงเนี้ย ลบ ลบ จากนั้นตรงนี้ก็กดลบนะครับ ค่อยว่าแบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะเพิ่มส่งท้าย แล้วผมก็จะเพิ่มขึ้นไป เดี๋ยวผมสปอยตอนต่อไปแล้วกัน ถ้าเพิ่มขนาดนี้แล้ว สปอย นี่นะครับ เป็นแบบ อันนี้ก็เหมือน ใช่ ผมจำได้ ผมเล่น The Strongest Battleground
วันนี้เราจะมาเล่น The Strongest Battleground Bloodbath
<coughs> เสียงหัวอะไรแพ้แป๊บนึงนะครับ ว่าไมค์มันไม่ค่อยดีเนาะ ก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย